เที่ยวเกาหลีอย่างสนุกประทับใจต้องไปกับ Discovery Korea 02 274 8055-9
เช้านี้ก็ไม่ต่างจากเช้าอื่นๆของผมนะครับคุณผู้ชมครับตื่นมาปุ๊บก็ต้องชงกาแฟปั๊บขาดไม่ได้เลยจริงๆครับ เอาละฮะแต่สิ่งที่ต่างจากทุกเช้าก็คือวันนี้ผมต้องหาข้อมูลเป็นพิเศษแหละครับ เพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกเลยแหละครับที่ผมจะได้มีโอกาสตะลุยเมืองที่หลายคนพูดถึงและอยากจะมามากๆครับ ถึงแม้ผมอาจจะรู้สึกว่าผมเอาไปนิดก็คือมาช้ากว่าชาวบ้านไปหน่อย แต่ผมคิดว่าทริปนี้ของผมนั้นผมจะต้องเจาะลึกให้ได้เลยครับว่าประเทศนี้มีดีอะไรบ้าง ประเทศ เกาหลีครับ มาถึงที่นี่ปุ๊บที่แรกที่ผมต้องแวะไปเลยเลยครับก็คือสถานที่ชื่อดังใจกลางเมืองครับพระราชวังชังดอกกุงครับ ถือว่าเป็นการซึมซับวัฒนธรรมเกาหลีเข้าใส่ตัวอย่างเต็มๆสำหรับผมครับกับสถานที่ที่เป็นมรดกโลกแห่งนี้ มาถึงไฮไลท์ครับผมแวะไปทานข้าวเที่ยงที่ร้านโทไดรีสอร์ทและมีนัดกับคนสำคัญด้วยเลยครับนั่นก็คือผู้บริหารครับบริษัททัวร์ Discovery Korea ชื่อคุณช้างนั่นเองนะครับมาดูดีกว่าครับทำไมผมถึงชอบทัวร์นี้มากๆคือนี่เป็นก้ามปูอลาสก้ายักษ์ที่
ครับ
พิเศษมากๆใช่ไหมครับ
อือฮึครับใช่นี่เป็นก้ามปูอลาสก้าที่แพงมากครับแล้วก็ที่สำคัญคือรสชาติก็อร่อยมากๆด้วยครับคนทานแล้วชอบใจฮะ
แล้วทัวร์อื่นนี่เขามีให้ทานปูอลาสก้าเหมือนกันเหรอครับหรือมีที่นี่ที่เดียวครับเนี่ย
อ๋อครับ ครับ ก็มีแค่Discovery Korea เท่านั้นนะครับที่จะเลี้ยง บุฟเฟ่ปูอลาสก้ายักษ์แบบนี้ครับเพราะมันราคาแพงมากครับแถมในบุฟเฟ่ยังมีอาหารทะเลสดๆอาหารญี่ปุ่นจีนอิตาลีอีกนานาชนิดรวมทั้งหอยเชลล์ซึ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่พิเศษสุดครับมีแค่ Discovery Korea ครับมาแล้วคุ้มครับรับรอง
สำหรับวูดดี้แล้วคุ้มสุดๆเลยฮะเพราะเรื่องกินสำหรับผมเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ Discovery Korea และแน่นอนฮะองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีด้วยนะครับ